เผลอหลับ ซิลิโคนมันเอียงได้ไหมมันได้ สวัสดีครับนายแพทย์อัครรัตน์วงศ์จิราชศัลยแพทย์ตกแต่งโรงพยาบาลเอเชียครับสัปดาห์แรกที่เราแค่ซ้อช่องใส่ซิลิโคนวางซิลิโคนไว้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราหลับเราไม่รู้ตัวเราอาจจะไปเผลอดันแรงๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มีการเคลื่อนได้หลังจากสัปดาห์แรกผ่านมาพังผืดก็เพิ่งเริ่มเข้ามาดังนั้นมันในช่วงประมาณเดือนแรกเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงมากดังนั้นเวลาเราหลับเนี่ยเราถ้าเราไปขยี้แรงๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ซิลิโคนเคลื่อนได้นะครับนี่การนอนเอียงก็เหมือนกันนะครับคือสมมติเราเกิดนอนนอนเอียงถ้าเรารู้ตัวดีอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ปัญหาคือเรานอนเอียงเรานอนตะแคงไว้แล้วเราเผลอหลับ ในช่วงที่ในช่วงที่พังผืดมันยังไม่ได้แข็งแรงมากในการที่มาหุ้มซิลิโคนเนี่ยถ้าเกิดเราเผลอไปนอนตะแคงแล้วเราเผลอหลับมันก็อาจจะทำให้ซิลิโคนที่เราวางไว้มันเคลื่อนได้นะครับนะดังนั้นส่วนใหญ่เราจะบอกว่าในช่วงเดือนแรกเนี่ยห้ามใส่แว่นห้ามนอนตะแคงเพื่อลดโอกาสที่ซิลิโคนมันจะมีการเคลื่อนที่นะครับดังนั้นคำตอบก็คือว่าซิลิโคนมันมีการเคลื่อนเอียงมันเอียงได้ไหมมันได้นะครับนะโดยโดยเฉพาะถ้าเกิดสมมุติว่าวัสดุเป็นซิลิโคนนะแล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นช่วงแรกๆหลังผ่าตัดเนี่ยมีโอกาสเอียงได้ดังนั้นเนี่ยเดือนแรกเนี่ยเราห้ามนอนเอียงแต่หลังจากเดือนแรกไปแล้วเนี่ยพังผืดมันขึ้นพอประมาณแล้วก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมันไม่ค่อยเคลื่อนเท่าไหร่แล้วครับถ้าเกิดมีข้อสงสัยอยากถามเพิ่มก็ยินดีให้ข้อมูลนะครับนะก็เขียนมาที่ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาจะรวบรวมคำถามแล้วก็มาถามผมอย่างเช่นวันนี้นะครับ แล้วพบกันในครั้งหน้าสวัสดีครับ